คนห้าประเภทนะครับที่คุณไม่ควรคบนะครับ ยิ่งคบชีวิตยิ่งพัง ยิ่งคบชีวิตยิ่งแย่ ยิ่งคบชีวิตคุณเนี่ยยิ่งตกต่ำลงนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยง คนประเภทที่หนึ่งนะครับ คือคนที่ชอบยุแยงนะครับ คนประเภทนี้ผมบอกตรงๆอันตรายนะครับ ยิ่งคุณอยู่ใกล้นะครับ ชีวิตคุณยิ่งจะพังง่ายๆนะครับ คนพวกนี้จะพยายามพูดยุนะครับ ให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เช่น ไปไปต่อยกับคนนั้นสิเฮ้ย มันทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้กับเองนะเว้ย บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาพูดถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมเรื่องจริงนะครับ สมมุติอ่ะ นาย ไอจุดๆๆเนี่ยมันแย่งแฟนนายนายจำไม่ได้หรอไปต่อยมันเลยไปลุยมันเลยสิ คนพวกนี้เขามีจิตวิทยาในการยุด้วยนะครับเอาความจริงมายุนะครับแต่คนพวกนี้ครับ เจตนาเขาคือไม่หวังดีนะครับเขาหวังทำลายทั้ง คุณและทั้งคนที่อ่าคุณจะไปมีเรื่องด้วยคนพวกนี้ไม่ควรคบเป็นอย่างยิ่งหรือบางทีเนี่ยยุประมาณว่าให้เราทำในสิ่งที่ผิดนะครับบางทีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยซ้ำเฮ้ยลองหน่อยไม่ติดหรอก เฮ้ยลองหน่อยครั้งเดียวเองจะไปติดอะไรนะครับ เฮ้ยลองเลยไม่เสีย คนไม่เสียอะไรหรอกลองเถอะอันนี้ให้ลอง คนพวกนี้อันตรายมากบางทีเนี่ยเขาจะนำคุณไปสู่ ความวิบัติของชีวิตเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าไปยุ่งนะครับผมประเภทที่สองครับคือคนที่ชอบล้อเลียนนะครับ คนที่ชอบล้อเลียนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ควรคบ ไม่ควรอยู่ใกล้นะครับไม่ควรที่จะเข้าไปสุงสิงด้วยเป็นอันขาดนะครับคนพวกนี้เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชอบล้อเลียนชอบ ว่าชอบตำหนิชอบดูถูกคนพวกนี้ อย่าไปอยู่ใกล้มากนะครับอยู่ใกล้มากแล้ว เจอแต่เรื่องนะฮะอยู่ใกล้มากแล้วเรารู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกท้อแท้รู้สึกซึมเศร้ารู้สึกทำให้จิตใจของเราเนี่ย กระวนกระวายนะครับก็คนพวกนี้ถ้าเป็นไปได้พยายามถอยห่างออกมานะครับไม่จำเป็นอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะครับบางคนเนี่ยเอ้ยอยากจะเปลี่ยนงานเหรอโอ้ยมึงหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรอกมึงก็เป็นได้แค่ ลูกจ้างจนๆนี่คนชอบล้อเลียนนะครับหรือบางทีเรา ทำออนไลน์อ่ะเราหารายได้เสริมมันล้อเฮ้ยมึงจะไปรวยคนเดียวเหรอหรือบางทีมันก็ล้อแบบเฮ้ย ทำไม่ได้หรอกหน้ามึงอ่ะ พูดประมาณนี้คนพวกนี้หลีกให้ห่างเลยนะครับยิ่งคบยิ่งจนยิ่งคบยิ่งแย่ นะครับ คนประเภทที่สามครับคนประเภทที่ชอบเอาเปรียบ คนประเภทนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าคนประเภทนี้เขาจะพยายามหาทางเอาเปรียบคุณทุกแบบนะครับ บางทีไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ บางทีเป็นเรื่องของงานนะครับ เช่นสมมุติว่าเราทำงานกลุ่มกันอยู่อย่างเงี้ย อ่ะก็แยกหน้าที่กันนะครับอ่ะแยกหน้าที่กันทำถูกไหม แล้วเขาเนี่ยก็จะค่อยๆโยนงานมาให้เรา เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปไอ้นู่นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปไอ้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปไอ้นั้น คนพวกนี้อันตรายนะครับ ชอบเอาเปรียบคนนะ ถ้าเป็นไปได้อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าเข้าไปสุงสิง อย่าเข้าไป คบค้าสมาคมด้วยนะครับ ยิ่งเขาได้เอาเปรียบคุณเนี่ย เขาจะยิ่งเอาเปรียบคุณมากยิ่งขึ้นไปอีก บางครั้งคุณต้องกล้าปฏิเสธคนพวกนี้นะครับ บางครั้งคุณต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่จะ ไม่ยอมนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเอาเปรียบคุณไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เอาเปรียบเนี่ย อย่าคบนะครับ บางคนเนี่ยหนักเลยเรื่องเงินบอกเฮ้ยเธอลงไปก่อนสิ ตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีเงินเลย เฮ้ยเพื่อนกันเปล่า ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวกำไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบ่งกัน แม่ หัวหมอซะด้วยนะครับ คนที่เอาเปรียบเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะ ถอยออกมาดีกว่านะครับ อยู่ด้วยกันไม่น่ารอดนะครับผม สี่ครับ คนประเภทที่ชอบทำแบบนี้นะครับ นั่นก็คือ อิจฉานะครับ เห็นเพื่อนได้ดีนะครับ โอ้ยก็มันบ้านรวยมันถึงทำได้ โอ้ยก็มันไปนอนกับคนนั้นคนนู้นมา อ่า มีไหมมีไหมใครเคยเจอแบบนี้ไหมฮะ ไอคนที่ชอบอิจฉาเนี่ยอันตรายมากนะครับ คนพวกนี้จะพยายามพูดให้ คนอื่นดูแย่ไปหมดเลย จะพยายามพูดให้คนอื่นแบบ เสีย พยายามพูดให้คนอื่นดูไม่ดี ดูลบ ดูแบบ ไม่มีคุณค่าครับ คนอิจฉาเนี่ยอันตรายมาก เขาชอบพูดให้คนอื่นเนี่ยแย่ ชอบพูดให้คนอื่นเนี่ย พัง ชอบพูดให้คนอื่นเนี่ยเสียหน้า ชอบพูดให้คนอื่นเสียประโยชน์ตลอดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอย่าไป คบมาก นะครับ คบมากอันตราย นะครับ เผลอๆเนี่ยเขาจะเอาความลับคุณมาพูดด้วยนะครับ คนพวกนี้ พยายามอย่าไปคบ อย่าไปสุงสิง อย่าไปข้องเกี่ยว อย่าไป ยุ่งกับเขาดีที่สุดนะครับ แต่บางคนบอก ผมก็ชอบพัฒนาตัวเอง หนูก็ชอบพัฒนาตัวเอง แต่มีความอิจฉานะ ความอิจฉายังเกิดในใจ แต่ไม่ได้เบียดเบียนใครผิดไหม ถ้าแบบนี้คุณไม่ได้ผิดนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ความอิจฉามันคือสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์นะครับ ถ้าวันนี้คุณอิจฉาคนแต่คุณไม่ได้ไปว่าใคร ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้พิมพ์ด่าใคร คืออิจฉาในใจอ่ะ แล้วปล่อยมันไป อันนี้คุณไม่ได้ผิดนะ มันเป็นสัญชาตญาณ แต่ถ้าอิจฉาแล้วไปว่าร้ายคนอื่นไปทำร้ายคนอื่น อันนี้เรียกว่าค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะครับ ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองโดยด่วนนะ ข้อนี้สำคัญมากต้องละให้ได้นะครับผม ต่อมานะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายครับ คือคนใช้กำลังนะครับ เป็นคนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่าอันตรายนะ ไม่ควรคบด้วยในยุคนี้นะครับ ในยุคที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะ คนแบบนี้ไม่ควรคบเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่พอใจตบหัวตบหลังนะครับ ไม่พอใจชกกัน คนพวกนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลีกให้ห่าง วันนี้เขาอาจจะแค่ตบหัวตบหลังคุณนะครับ คุณมั่นใจได้ไงครับ ว่าในวันข้างหน้าเขาจะไม่ทำคุณหนักกว่านั้นนะครับ วันข้างหน้าเขาอาจจะประทุษร้ายคุณมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พวกชอบใช้กำลังเนี่ยหนีให้ห่างนะครับ อยู่ให้ไกลเลย พยายามอย่าไปยุ่งนะครับ ยิ่งคุณยุ่ง ยิ่งคุณเกี่ยว ยิ่งคุณเข้าไปสนิทด้วยเนี่ย อนาคตเขาทำร้ายคุณได้มากกว่านี้นะครับผม ก็นี่เป็นคนห้าประเภทนะครับ ที่ไม่ควรคบนะครับ ยิ่งคบชีวิตยิ่งพังชีวิตยิ่งแย่ชีวิตยิ่งตกต่ำลงนะครับ คนยุแยงเนี่ยเก่งเรื่องจิตวิทยาแต่ชอบเอามาใช้ในทางที่ผิด ชอบให้คนตีกัน ชอบให้คนทำร้ายกันนะครับ คนล้อเลียนเนี่ยมักจะบั่นทอนกำลังใจ มักจะทำให้เราเสียพลังใจนะครับ มักจะทำให้เรารู้สึกซึมเศร้า รู้สึกท้อแท้ คนที่ชอบเอาเปรียบเนี่ยเรียกได้ว่าชอบที่จะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากกว่าเขาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ หรือบางทีเอาเปรียบเรื่องเงินด้วยนะครับ คนอิจฉาเนี่ยชอบทำลายเราทุกรูปแบบเลยนะครับ ต้องระมัดระวัง ส่วนคนใช้กำลังเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับ อนาคตเขาอาจจะทำร้ายเรามากกว่านี้ นี่ก็คือคนห้าประเภทที่ไม่ควรคบนะครับ ยิ่งคบชีวิตยิ่งแย่ต้องระวังให้ดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยพิมพ์มีประโยชน์ให้กันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับ ผมจะได้นำไปพัฒนาตัวเองและเอาคอนเทนต์ดีๆมาลงนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากทำออนไลน์ก็ทักมาได้นะครับผม